สวัสดีค่ะ มาพ้อกับสาวโอ๋กินแซ่บอีกแล้วพี่น้องจ๋ามา ตำซั่วหนวดหมึกยักษ์พี่น้องจ๋าพุ่นน่ะ <laughs> ก็ขึ้นหัวดีแล้วพี่น้องเลย อู้ดชิ้นบักใหญ่ๆพี่น้องจ๋าพุ่นน่ะ บูดมามาซะโสอะไรอย่าห่างยำ มาแซ่บๆน้องกันพี่น้องจ๋า อืม บักชิ้นใหญ่ละก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าดูนะ อืมน้ำปลาร้าหาดพี่น้อง มาจ้าบัดนี้ อืม กรุบแฮง กรุบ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 พี่น้องเอ้ยบ่อยาก อืมอืม อืม อืม มันจะพักหลายแฮงพี่น้องเอ้ย อืม นำเสนอพี่น้องจ๋า แต่ว่าจากแมคโคร เห็ดดอกกระหล่ำหรือว่าเห็ดกรุบพี่น้องจ๋าอืม เดี๋ยวเราจะไปลองกินกัน บ่แม่นเห็ดหูหนูขาวได้พี่น้อง ไม่ใช่นะจ๊ะอืม อืม ลองเบิ่งพี่น้องจ๋าลองเบิ่ง หมึกกรุบหมึกกรุบว่าซั่น มาพี่น้องมาบัดนี้ อืม บ่ค่อยกรุบปานใดพี่น้อง อืม หมึกกรุบนะ อืม บ่กรุบแต่ก็แซ่บ ไม่รสชาติอะไรเลยจ้ะจืดอย่างเดียว อืม แซ่บ อืม หนวดใหญ่แฮง ป๊าดสุดยอด ยกใส่กระสินพี่น้องเลย มาจ้ะ อืม เกลืองามครับ อือหือ อืม หวาน กรอบอืม กรอบอึกซ้ำ โอ้ยมีแหง มีแหงพี่น้องมีแหง มาอีกแล้วจ้าผล ผักลืมผัวพี่น้องจ้า อุ้ยขอสะอึก ขอโทษขออภัยเลยพี่น้องเด้อสะอึก อุ้ยนั่น อุ้ย ก็เป็นอย่างสี่บาทเนี่ย มาจ้ะ อืม ปุ่มใจพี่น้อง ผักลืมหัว มือเส้นบ่ค่อยงามพี่น้องจ๋าเส้นขนมจีนเส้นกระปุ่น เส้นมันแหลกเส้นมุน แต่กระแสพวกเราจ้ะมาจ้ะบัดนี้อืม อืม มีแบบสดมีแบบลวก ผักพายพี่น้องเลยนะ อืม อืม นางล้มหลวง ปวดพวงหมกแตง มักตาน้ำหาดนะพี่น้อง เพิ่มความนัวให้มันหน่อยจังหน่อย วาด มาจ้ะ อืม หวาน ช่วยๆ อันนี้แบบลวก แบบลวก มันจะบ่ค่อยขมแห้งพี่น้องจ๋า แต่ถ้าสดมันจะออกขม ขมน้อยๆบ่ขมแห้งปานใด มา อืม มองปากมันพี่น้อง อืม อันนี้คือหนวดมัน อืมนุ่มใส่เสียนจังหน่อย ป๊าด อืม มาจ้ะ อืม ผักกาดขาวลวก ข้ามหันใจไม่ได้หน่อยนึงพี่น้องจ๋า <laughs> ให้มันใหญ่ปวดโผ อืม อืม เหมือนไงฮะ <coughs> มีแต่ปัญหาแต่เด้อเฮ้อหัวเนี่ยเฮ้อ เอามาพี่น้องมา อืม อืมดู อืม อืม แบบ สุดยอดพี่น้องจ๋ามา น้ำ อืม